สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภนะครับก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของดวงโดยทั่วไปนะครับแต่เน้นในเรื่องการเงินการงานโชคลาภเนาะก็เป็นสรุปเหมือนเป็นสรุปท้ายปีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายของอ่า เดือนธันวานะครับแล้วก็จะเป็นสุดท้ายปีด้วยเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords The Lover นะครับ หนึ่งไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ แถวล่างได้หนึ่งถ้วย The Hierophant The Moon หกไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับ อิทธิพลใต้สำรับ Four of Cups ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ ดูมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะดูปั่นป่วนบ้างกับในเรื่องของอารมณ์ไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับหนึ่งละ ดาวมฤตยูโคจรทับลักแล้วก็ทับอยู่นาน อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยเพราะเจ็ดปีนะครับ นี่ผ่านไปหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ อันนี้มันก็คงไม่ใช่ปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้นเนาะ อันนี้เราก็แค่แบบเหมือนเจาะลึกในเรื่องของปัญหาแล้วกันว่าความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเออโอเคเสมอไป เราก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในการคิดในการตัดสินใจ มีไพ่ใบนี้นะครับ ที่อาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวัง มีไพ่ The Moon The Moon เนี่ยบางทีเนี่ยมันค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่ ดำดิ่งอยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ หรือยังเป็น negative ในเรื่องของความรู้สึกมีไพ่ Five of Cups มาด้วยนะ Five of Cups เนี่ยมาพร้อมกับ The Moon เนี่ยเป็นความว่า Super Sensitive นะมีไพ่ The อะไรเนี่ย Four of Cups มาด้วยนะ อิทธิพลใต้สำรับ มันดูไม่ได้ดั่งใจสักอย่างในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในช่วงระยะระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะดาวคู่หรือดาวหุ้นส่วน หรือดาวเพศตรงข้าม โคจรร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ อาทิตย์อังคารเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาในลักษณะของความแบบ อึดอัดใจอ่ะไม่ได้ดังใจนะอาทิตย์ที่ เขาตัวแทนของอาทิตย์กลางคารเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งขัดแย้งแบบรุนแรง number one ด้วยนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับและก็มีปัญหากับ ครอบครัว นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการขับรถขับลานะครับสำหรับชาวราศีพฤษภก็อย่าใจร้อนเกินไปค่อยเป็นค่อยไปในการตัดสินใจแต่สิ่งดีๆอาจจะกำลังรอชาวราศีพฤษภอยู่เนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยถึงแม้เราจะมีความเนกาทีฟในเรื่องของความดำดิ่งอยู่กับปัญหาต่างๆเพราะคุณอาจจะกำลัง ดูมีความรู้สึกลักษณะของความกดดันบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ทั้งหมดเนี้ยไพ่บอกว่ามันยังพอที่จะมี สิ่งดีๆเข้ามานะครับสิ่งดีๆเข้ามามันอาจจะมีพลังงานของการที่ตัวเราเองอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะไพ่ใบนี้นะครับ Nine of Cups มาพร้อมกับ ไพ่ใบนี้หนึ่งถ้วย ตัวเราเองเนี่ยอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจเพราะมันเป็นช่วงปลายปีเดือนธันวาเนี่ยเป็นช่วงของการส่งท้ายปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ถูกไหมครับมันเป็นช่วงประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดคือคำพยากรณ์เนี่ยมันก็คือหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการพักผ่อนหย่อนใจบางคนอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศแบบนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับเพราะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการ เขาเรียกอะไรพักผ่อนหย่อนใจชาร์จแบตชาร์จพลังงานหนึ่งถ้วยคือความรู้สึกความหวังการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเราเองหนึ่งถ้วยเนี่ยส่วนมากมันมักจะเกิดจากคำว่ามีมีเนี่ยในภาษาอังกฤษแปลว่าตัวฉันถูกไหมครับแปลว่า I หรือมีเนี่ยแปลว่าตัวฉันเนี่ยนะครับมันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะสามารถ เพิ่มพูนความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะ Nine of Cups ก็คือความรู้สึกที่มันเป็นแบบ เอ่ออยู่กับตัวเองแล้วมันมีความรู้สึกคำว่าอยู่กับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราอยู่ตัวคนเดียวนะแต่หมายความว่าเราใช้ความรู้สึกกับตัวเราเองหรือทำตามสิ่งที่เราปรารถนาด้วยตัวเราเองเช่นเราอยากไปเที่ยวเอ่อ อะไรดีล่ะไปเที่ยวเชียงใหม่สมมตินะครับอยากไปเที่ยวเชียงใหม่อยากไปเที่ยวดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยแต่ไปกับเพื่อนก็ได้แต่มันเป็นความคิดเราที่เราอยากไปเที่ยวถูกไหมครับแต่ถึงแม้เราจะไปกับเพื่อนไปกับแฟนไปกับญาติพี่น้องไปกับใครก็ได้แต่ความคิดของเราคืออยากไปดอยอินทนนท์สมมติอันนี้ยกตัวอย่างหรืออยากไป เกาหลีอยากไปญี่ปุ่นนะครับในปลายปีไปเขาดาวปาร์ตี้ใดๆแล้วแต่เลยถูกไหมครับไปส่งท้ายปีเก่าที่นู่นก็ได้เช่นกันนะมันเป็นการที่เราเลือกในการตัดสินใจแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่คนเดียวเสมอไปแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้เลือกได้ทำในสิ่งเหล่านั้นแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งเหล่านั้นพยายามเดินทางหรือพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกและอยู่กับตัวเองในลักษณะของความ healing ของตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วเราจะโอเคขึ้นเพราะว่าตอนนี้ ความ negative ในเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันเยอะเพราะเรากำลังดำดิ่งอยู่กับปัญหากำลังมีความคิดหรือมีทัศนคติเป็นแบบเชิง negative เยอะเกินไปให้เราพยายามศึกษาเข้าใจปฏิบัติเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มากจากไพ่ The Hierophant Hierophant ไม่ได้แปลว่าคุณต้องบวชไม่ว่าคุณต้องเข้าวัดแต่มันแปลว่าตัวเราเองอะต้องพยายาม เรียนรู้พัฒนา นะครับหรือเจริญสติภาวนาของตัวเองให้ดีมันก็จะทำให้ตัวเราเองมีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการตั้งมั่นในสิ่งต่างๆที่ดีได้นะครับประมาณนี้มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะบุกป่าฝ่าฟันไปในสู่สิ่งที่ดีกว่าถ้า ผม จำไม่ผิดดาวศุกร์น่าจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเรือนมรณะนะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรอันนี้ยังถือว่าบุกบ่าฝ่าฟันนะไปต่างประเทศอันนี้มันก็ถือว่า มันก็ถือว่าการไปไปต่างประเทศได้มรณะไม่ได้แปลว่าตุยแต่มันแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพระมัดระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืออาจจะได้ไปร่วมงานที่มีความโศกเศร้าเช่นงานอวามงคล ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะมีเข้ามาบ้างที่อาจจะทำให้ตัวเราเองรู้สึก ไม่โอเคแหละมันถึงมีไพ่เนกาทีฟมาเยอะอยู่นะอืมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือเปล่านะครับที่จะทำให้ตัวเราเองนะต้องมีการปรับการเปลี่ยนแปลงและดาว ประจำตัวเนี่ยเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเราต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงต้องเทรนตัวเองก่อนนะครับเราต้องเรียนรู้ก่อนจากไพ่ The Hierophant ก่อนเนาะเรียนรู้ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองปล่อยวางความรู้สึกนะครับเยียวยาตัวเองสุดท้ายมันจะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นจากไพ่ใบนี้คือ Six of Wands Six of Wands เนี่ยคือไพ่ของการที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณเองนะครับการถามว่าความสำเร็จนี่คืออะไรบางคนอาจจะเป็นการเรียนต่อบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับห้องกับการทำงานบางคนอาจจะเป็นการแบบโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแบบนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอืมนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ตามโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะอีกมันก็คือการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำให้เราอ่ะคืออย่างนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเป็นคนติดที่ติด ติดที่ทางติดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับชอบอะไรที่มันมั่นคงแต่เมื่อเวลาโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องเลื่อนต้องเปลี่ยนต้องผ่านเนี่ยบางคนรู้สึกไม่ชินนะครับรู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลงก็เลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบเนกาทีฟกับความรู้สึกแบบนั้นด้วยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้มีไพ่ The Lover เข้ามาเนาะตัวคุณเองนะครับอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจกับคู่ครองกับคนรักกับคนที่พึงใจละอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะได้ กัลยาณมิตรหรือได้เพื่อนได้มิตรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะ ได้ไป ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างกับ คนรอบตัวสังคมมากขึ้นหรือเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้มากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในลักษณะของการงานกันบ้างการงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จและมีความโดดเด่นนะครับจากไพ่หนึ่งไม้แล้วก็ไพ่หกไม้ หกไม้หมายถึงความสำเร็จหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาได้รับการยอมรับหรือการเลื่อนในสายงานของคุณแต่อาจจะไม่ถึงเลื่อนตำแหน่งโดยตรงนะครับแต่มันอาจจะแบบเติบโตในสายงานนะครับเขาจะชอบใช้คำนี้เนาะคำว่าเติบโตในสายงานหรืออาจจะทำเป้าทำ อะไรแล้วมันประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยครับก็ได้เนาะประมาณนั้นปิดจ็อบต่างๆได้ดีขึ้นและมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานหรืออาจจะมีโอกาสของการมีโปรเจกต์สิ่งใหม่ๆนะครับในปลายปีเพื่ออยากจะทำต้นปีนะครับที่จะทำใหม่ๆเช่นบางคนอาจจะมีการ create งานใหม่ๆหรืออาจจะไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองนะครับเพราะมีไพ่ The Hierophant มาด้วย Hierophant หมายถึงการเรียนรู้เราอาจจะเอาเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเอามา adapt เอามาปรับเอามา ใช้กับในเรื่องของการทำงานสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีการต่อยอด inspiration ใหม่ๆหรือมีความคิดก้าวไกลที่จะไปทำในสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะเอามา adapt กับงานของคุณและประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันการงานอาจจะมีความโดดเด่นได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินขึ้นใบเดียวคือไพ่ Seven of Pentacles นะครับอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเนาะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรถอยหลังขึ้นไปทับในเรือนการเงินแล้วนะครับมาจากภพเรือนลาภะและมาจากภพเรือนมรณะต้องระมัดระวังเล็กน้อยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาหน่อยนิดนึงนะครับเนาะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ของคุณด้วยนะ <laughs> เป็นค่าใช้จ่ายของคนอื่นเช่นอาจจะเป็นบุตรหลานอาจจะเป็นพ่อแม่หรืออาจจะเป็นของลูกน้องของ ลูกหลานของเราอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ยังไงหกเหรียญก็ยังอยู่เป็นไพ่กลางๆนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นเหลือเก็บหรืออาจจะเหลือเก็บเล็กๆน้อยๆไม่เยอะมากมายนะครับแต่ก็ถือว่าพอกินพอใช้นะแล้วก็การเงินเนี่ยโคจรเป็นปรเกษตรถูกไหมครับแต่ดาวพฤหัสบดีมาจากภพเรือนลาภะแสดงว่าถึงแม้ตัวเราเองนะครับอาจจะมีการเงินที่ มีรายจ่ายเข้ามาแต่บางครั้งก็อาจจะมีรายรับเข้ามาในลักษณะของการที่ได้เงินก้อนนะครับได้เงินก้อนแต่ได้เงินก้อนที่ไม่อาจจะไม่ใช่เงินของเราแต่เป็นเงินของคนอื่นแต่เราได้เป็นเงินก้อนกลับมาหรือบางคนอาจจะได้มรดกนะครับหรืออาจจะได้เกี่ยวกับเงินปันผลในเบี้ยเลี้ยงปลายปีก็เป็นไปได้นะครับเนาะมันก็มีโอกาสเป็นหลายๆอย่างบางคนเป็นเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันหรือเป็น ดอกเบี้ยแบบนี้ก็ถือว่าหรือเงินค่าเช่ารายปีหรืออะไรแบบนี้รายปีมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของชาวราศีพฤษภแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ